สวัสดีค่ะ ตอนนี้รักอยู่ที่โครงการบ้านฟ้าเคียงดาว หก ป่าโมก จังหวัดอ่างทองค่ะ ที่นี่ตั้งอยู่บนถนนอยุธยาอ่างทอง จากตรงนี้ไปอ่างทองใช้เวลาประมาณ สิบ นาที จากตรงนี้ไปอยุธยาใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที ถ้าจากกรุงเทพใช้เวลาชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้วค่ะ ที่นี่ มีทั้งหมด หกสิบหก ยูนิตด้วยกันนะคะ เราขายไปเกือบหมดแล้วนะคะ ตอนนี้เหลือบ้านเดี่ยวชั้นเดียว สาม หลัง แล้วก็บ้านเดี่ยว สอง ชั้น สี่ หลังด้วยกันค่ะ ถ้าตรงนี้นะคะ โครงการถนนกว้าง เก้า เมตรค่ะนะคะ ถนนกว้าง เก้า เมตรค่ะนะคะ แล้วก็บ้านส่วนใหญ่ที่เห็นก็คือบ้านที่เราขายไปแล้วนะคะ ตอนนี้มีเหลืออยู่ สี่ หลังเท่านั้นนะคะ ที่เป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้น แล้วก็ สาม หลังบ้านเดี่ยวชั้นเดียวค่ะนะคะ ที่เหลือบ้านที่เราเห็นเยอะแยะหลายหลังก็คือขายไปหมดแล้วค่ะ